สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ ตอนนี้เวลาหกโมงครับ โอ้ ดารา จะไปซื้ออะไร เอ็มร้อยห้าสิบหรอ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายเต้ยลานะครับ เพราะว่าเพิ่นสั่งให้เลิกประมาณตีสี่ตีสี่ครึ่งเนาะ ไม่ได้เต้ยลาเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปเต้ยลาเลย ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ตอนนี้ดาราก็กำลังจะไปกินข้าวครับที่ถังขยะนะครับ ถังขยะเปียกหรือถังขยะไม่เปียก เชิญครับ เชิญครับ โอ้ วันนี้เราเจอแต่ดารานะครับ
ไม่ใครเอ่ย ไอ้แฟน
โอ้ มันซอดดากเนาะคุณนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบหน่อยดารามา มีอะอาอาหารเปียกหรืออาหารแห้งถังขยะสีเขียวหรือสีเหลือง <laughs> อุ้ยอุ้ย
เป็นยาผ้าลูกเขามา
เนี่ยเกาะ
เป็นยาผ้าลูกเขามา
ซื้อก็พากันซื้ออย่างเดียวนี่ซื้อร่มน่ะ
กันไว้แล้ว
เป็นหยัง
ยังถือโฟนยัง เป็นหวัดเป็นไข้เป็นไออยู่ดังมือผมเลย
เป็นไอ้แก้มไอ้แก้มคือบ่ลงจากรถอุ้ย
ไปว่าจิติ
ป๊าดเหลื่อมมงๆมาเลยเนาะ
ฮัลโหล
เออ
อยู่ที่เดิม อยู่เลยนะ
ไปว่าจิปล่อยมันไว้อยู่หมู่บ้าน
หมู่เจ้าเป็นกันแม่นบ่หมู่บ้านนี่
ปลุกเขาว่าตื่น
บ่ นอนปั่นกันเรียบสาวเราสาวก็บักยาว
อุ้ยฝันจังได๋บ่มันหัวจุ่มอยู่จังซี่ล่ะตื่นขึ้นว่ามันมันบ่ยัง
ต่างคนต่างหิวโหยมาพ้อกัน กับบักยาวเมื่อวานนอนปั่นกันอยู่
ผู้ใดอ่ะคือเฒ่าแต่สู
ฮะ
หมอลำสาวหน่อยอยู่ติคือเฒ่า
มันเดี๋ยวมันผู้เดียวก็สิไปหาต้นเสาเอาดอกไปว่าบ่เป็นตาแล้วดอก
อย่าเว้าหลายหน้าผากเขาเหลื่อมเด้อ เขาว่าตบไหมเขาว่า
เออตบไหมคะเขาว่า
ตบไหมครับ
อบอบอบ
นี่
อบอบ
เอาเป็นเป็นกบบ่
มีอาหารเม็ดไหมครับนี่กำลังดูอยู่นี่
กะสิยางโดนโพสแต่แต่สามชั่วโมง
อือ
จะว่ามันเป็นนกแก้วติ
ที่แล้ว
อ่ะบอ
อิหยังซั่น
อาหารเม็ด
อุ้ยมันบ่เอาดอกมันซื้อไว้มันสิให้อ้าย
เดี๋ยวเราค่อยอ่ะ
อุ้ยนกแก้ว เป็นไหนไงไง ฮะ เป็นไหน ฮะ
อืมเสียงของ
อย่าลืมสอนนะ
เสียงของอีอีอีดีเนาะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวว่าสอน
ขนมเดี๋ยวซื้อไปเยอะๆนะขนมกินหมดไหม
กินหมดแล้ว เอาสีเหลืองเดียว
เลือกเอาเลยจ้า ระดับเราหน้ามันฝรั่งอยู่แล้วเรา
ใช่
ต้องกินขนมปัง อุ้ยอุ้ย
เวลาตัวพันปากเนาะ
อุ้ย เลย หน้าฝรั่งฟันปักแม่ คิดถึงลำเพลินลำแพนเนาะเวลามาเซเว่นแล่นมาสั่น
ครับ ไม่เหม็นเหมือนแป้ง
เดี๋ยวเราก็จะกินกันเอาเอาแค่นั้นเหรอ
ย่างก็ดูดู
ซื้อเยอะๆหน่อยเงินน่ะใช้หน่อย
ดูดูดู
ใส่เนี่ยเครื่องใหม่ของแต่เขารัก
อุ้ย แรงเนาะ เอาขนมไม่มีสั่ง มันมีแค่นี้เหรอยาวขนมปัง
ครับ บอก
เอาเป็นแท่งไหม
อะไรคือแป้งครับ
แซนด์วิชเอาแซนด์วิช เราไปนั่งกินข้างนอกไหมหรือจะกินนู่น เอาแบบนี้ไหมแล้วก็เอานมใส่ นู่นนมป๋อง อร่อยนะ <laughs> ถ้าจะกินมื้อตีเหย้า
เปิดที่เรา
ฮะ
กินไปเรื่อยๆครับแล้ว
เป็นเบาหวานนะ
เวลาแบบ เวลาตื่นแล้วมันก็กินกัน
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเรียกขนมก่อนครับ
ไปน้ำกันจังบ่เอากันออกมาเนี่ย
เอาข่อยมาแล้วออกมาแล้วแหม่
อาหารเม็ดเดียวกันนั่นนี่อยู่
เออ
จะเป็นหมาฝรั่ง
ติดป้ายไปอยู่
เป็นพันปักพันคือ อย่าเลย
เขาเห็นติดป้ายไปอยู่
ว่า
ห้ามนั่นตัดแคปเข้า คือกูว่า
ไปใส่ต่อ
โอ้ยมีเรื่องหัวจัก
อ๋อเอาเอา
เออ
แม่นบอก
เราเห็นหนา
คนหลายอยู่เรื่องขึ้นนี่
คุณหนาเล่าเนาะแต่มามือนี่กูกับพวกคุณกูเห็นที่แหลกกูหัวว่าสันกูลูกเออไปอยู่วัดสัน
ผู้ใด
วันนี้นี่ย่ำเราเห็นหนายังสี่เนี่ยแค่จะอยากหัวบักคักหนาพี่ซูเขาแต่งหน้าให้มึงดำดำดำเบิดเลยเด้ ดำมาที่นี่ย่ำเราเห็นหนาโอโลแม่แต่อยากหัวแต่อยากหัว
กูจะแล้วไปขายทานมากมันไง
เอา พวกนั้นไปใส่
ไป
ไอ้ปลาหมีมันไปรถไฟ
นี่เดี๋ยวมันไปทำ
โอ้
ไม่มันนอนอยู่เลย
ไอ้โบสได้สัตว์
บท ไปเจ้าของ
ส่วนส่วนนี่เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเรื่อยปะ
เออเป็นวัฏจักร
เข้าใจอยู่ดอก ไปละติแก้ม
ไปตัวไปเรื่อยๆไปผู้เดียวแหม่
มาแผ่นผู้เดียว โอเค
ไปยังไงกันเลยค่ะ
คือว่าไงแท้
เออ โอ้
เอาอ่อนขับรถได้เปิดสูงกว่าขับประท่านเนาะสมือนี้ก็อยากขับเร็วแล้วเอาแล้ว
หืม
เป็นไม่เฉย
จะไปก่อนหมูเจ้าก็จีน้ำกดนั่งที่เก่าล่ะ
อันนี้เราที่ว่าอร่อยมากที่สุดในโลก
ไม่ใช่
อย่าไปเติมน้ำมันน่ะ
มันเรื่องที่อร่อยมาก อันนี้ก็อร่อย
ผมว่านะ
ใช่อันนี้ก็อร่อยอันนั้นอร่อยกว่าตัวแดงๆอ่ะเห็นไหม
ถ้าคุณ เดี๋ยวก็รอ
ใช่ ร่มนะ อืม แต่ถุงใหญ่แท้ ว้าว <laughs> จักร่อย
ร้อยกว่าบาทครับ ร้อยแปดครับ
อันไหนมาไหนแล้ว
โอ้ครับ
หนึ่งสอง โอ้ แล้วมันเป็นเบาหวานตายถ้ากินแต่ขนมอ่ะ
เออ
คุณ ไม่ดากดากไหม
นะ
เด้อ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 
อันดับแรกเอา
โอ้เดี๋ยว ทำไมไม่มีเอ็มร้อยห้าสิบ
มี
โอ้มีเหรอ
อ่านไม่ได้ว่าใคร
โอ้ สามขวด
เยี่ยว
ไหน
นี่นะ
โอ้โห
ขนมแบบ
ไม่มีลิมิตชีวิตกันแล้วเอาหนึ่งสอง
แค่เริ่มต้นก็เอากูแล้ว
เอาแก้มไป
ไปแล้วแล้วอ่ะเรา ไปเรื่อยๆเราลดหน่อยเราอะ เติมมันอ่ะพี่น้องครับพอกันอยู่งานครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม